หอมคะมันจะชนหน้า สวัสดีค่ะ กลัวกลัวก็สวัสดีค่ะ <laughs>
อ่าอ่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้
มาสวัสดีค่ะ
วันนี้ยายมาเล่นน้ำค่ะ คุณยายมานอนด้วย คุณยายเข้ามาเล่นที่กาฬสินธุ์ในเมือง พาสองแสบมาเล่นสวนสาธารณะอีกแล้วค่ะ คุณยายขี่สไลเดอร์ด้วย
แม่อย่าเพิ่งถ่าย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำทิพย์กับน้ำหอมนะคะ จะมารีวิวเสื้อได้เลยเดี๋ยวไป
โอ้ยคุณยายเล่นอยู่คนเดียวนะลูก
ขอบคุณเหรอ
ยายมวนกับหลานอีก
ไปขึ้นก่อนตัว พี่มาเอาหอมลูก
ไหนคะ คุณยายสนุกกว่าหลานอีกเนาะทิพย์เนาะ
ให้นั่งสไลเดอร์
ไม่หนูสนุกกว่า
อ่าสนุกสนุกค่ะหอมมาค่ะลูก มาต่อคิวกับพี่ทิพย์ลูก ให้พี่ทิพย์ขี่แล้วก็ตามหอมเนาะ อ๋อจะรออยู่ตรงนี้เหรอ
ยายรีบติ
ได้ละละละ
ละ
โอ้ยยังแต่งไรเอ็นทะลุก็ได้หมดแล้วล่ะ
ไหนพี่ทิพย์ลงมาหรือยัง เตรียมพร้อมหรือยังคะ
หนึ่งสอง
อ่ะลงมาค่ะ
ยายอย่าเลิง
ไม่หลวงได้ยัง
มือเสือเสือ
ลงมาเลยลงมาเลย <laughs> อ่าตาน้ำหอม
ปลาตาน้ำหอม
คุณยายสนุกวะ
เดี๋ยวหนูไป
หลานบ่เล่นก็เล่นผู้เดียวยายไหม
มาตาหอม
คิวน้ำหอมแล้วค่ะ
มาเลยค่ะ
พี่ทิพย์ระวังหล่นนะลูก ตาน้ำหอมมาแล้วหอมมาหรือยังมาหรือยัง มาแล้วเร็วค่ะ
ไปแล้วนะเอามือ
หนึ่ง
ไปแล้วนะ
ค่ะ <laughs> คุณยายน้ำหอมตัวโตกว่ายายอีกเลย
อย่าไปบ้านพี่ทิพย์
เอาอีกแล้วลูก
ให้คุณยายพักก่อนได้ไหมล่ะ ขี่กับแม่ไหม
พักไหม
รอบเดียวก็พอนะพี่อีกรอบเดียวก็พอ
มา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 เร็วๆ
อ๋อคุณยายสนุกบ่ลูก
อ้าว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 
มาหรือยัง
นั่งรอพีทำขาตรงๆรอเดี๋ยวถ้าพีไปเห็นขาเบี้ยวโดนเปี้ย
ค่ะ
เอา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาเร็วๆมันไปก่อนได้นี่
ขาตรงเนี้ย
น้ำหอมอยู่ไหนคะ
ห่างกันห่างแบบนี้เออ
โอ้
ตรงสา
มาสั่งมาสอนอะไรกันขนาด
ระยะ
หอมหอมทำไรอ่ะ
กระทืบลูก
ยายยายอย่าพุ่งนะ
ไม่ทำค่ะลูกมาดูพี่ทิพย์นี่ มันเสียงดังนะหอม
คนเองลากกันนะเขาก็ลงไปแต่หึงแล้วกันเดี๋ยวเลยสน โยก
หนึ่งสองสาม
โอ้ยนอน
เร็วๆค่ะมาเลย
อ้า
โอ้ยก่อนเห็นไหม
บอกไปตามน้ำทิพย์รอบเดียว
โอเคไปรอที่รถเลยลูก
เอาทำไมไม่ให้ยายพักเลยล่ะลูก
มีแต่เมยเนาะมา
ตามน้ำทิพย์รอบเดียวนะ
ค่ะค่ะค่ะ
หนูหนูบอกว่าไม่อยากขึ้น
หอมไปนั่งอะไรลูก กำลังกาย ที่ที่ออกกำลังกายเป็นแล้วเห็นไหม ทำสิ
แม่จะฟาดหัวไหมอ่ะ
ไม่ค่ะลูก
ไม่ต้องกลัวหรอก
คุณยายทำอะไรนี่ <laughs> น้ำหอมกลัวลงค่ะลูก
ไปใกล้ๆไม่หอมก็คือ
อ่าวิธีปั่นสิ
ลงค่ะลง
ไปเลยค่ะอุ่น
เอาหนูจะเข้าไปอย่างนั้นแขนขาจะหักเอา หนูจะเล่นอะไรได้นี่ลูกถามหน่อยหอมจะเล่นอะไรลูก
โอ้ยขาจับขาขา
วิธีปั่นมา
เล่นอันนี้
อันนี้ก็เหมือนกันด้วยอันนี้ขี่ได้นะมาไม่พาทำ หอมมาฝั่งนี้แล้ว
ทำนะ
ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นอยู่คนละฝั่งกับแม่ ไปค่ะ นี่รถส้นกันค่ะอยู่ทางเขาสวนสาธารณะกุดยางสามัคคี
ยายหนูอยากไปดู
ไปไม่ได้ลูกเราไม่มี
รถสองเสียบอยู่ไปเบิง
เขา
รถมอไซค์กับรถ
กลับบ้าน
กระบะชนกันมอไซค์เจ็บ
กลับบ้านอยากกลับบ้าน
รถกระบะได้ไปลงเขาคนนี้
รถกู้ชีพ
แล้วเขาเอาขึ้นรถเตียง
กำลังอุ้มกำลังหามขึ้นรถลูก
กำลัง เขามาไหลแล้วมันเลย
อืม ส่วนแหงเติมเนาะ
ขึ้นรถเตียง
ยังค่ะกำลังอุ้มขึ้นรถอยู่นะ
เขากำลังช่วยอยู่
ไป ทีบอยากดูอะไรที่ไม่กลัวเหรอคะน้ำหอมน้ำหอมอยากกลับบ้าน
เดี๋ยวก็ได้กลับลูก
อยากกลับบ้านอยู่นี่น้ำหอมกลัว
เขายังไม่ให้ขับรถตอนนี้น่ะเขา ตำรวจ ตำรวจให้หยุดก่อนลูก
เล่นเสร็จแล้วกินไอติมค่ะอร่อยไหมลูก
ไอติมที่ยิ้มแย้มกินนะแม่เป็นขนมปังแบบ
อร่อยไหมคะ
ค่ะค่ะ
<laughs>
ทุกคนเมื่อกี้รถชนกัน
น่ากลัวไหม
น่ากลัวมากไม่อยากเป็นอย่างนั้นเลยไม่อยากให้พ่อเป็นอย่างนั้นอุ้ยสีใดพ่อ
เหรอลูก
ไม่กินไม่กินยังไม่อยาก
ป้อนยายเหรอ ยายแม่นะหอมหอมเดี๋ยวมันล้มป้อนคุณยาย
อืม
นู่น
ขอบคุณค่ะอร่อยจังเลยอืม
ยายเช็ดปากให้ไหมอ่ะ เสื้อเปียกแล้ว
ยายไปออกกำลังกายก่อนนะคะ
ค่ะ ออกกำลังกายใกล้ๆเหรอ
ค่ะใกล้ๆนี่เอง
ยำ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 โอ้ย อืม อืม อืม
พักแห้งหลายมันเป็นอันนั้นวะ เอา
ถ่ายคุณยายถ่ายคุณยาย เจ็บท้อง